สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดียามค่ำมืดดึกดื่น วันนี้เราจะมาทำการทดลองอะไรเกี่ยวกับไฟฟ้าสักเล็กน้อยนะครับ เราจะทดลองเกี่ยวกับ การเริ่มต้น ionization ในแก๊สด้วยแสงครับ ที่คุณเห็นนี่คือ fluorescent ธรรมดานี่แหละครับ starter ถูกเปิดฝาออกนะครับ starter ตัวนี้มันเสียแล้วครับ มันเป็นของใหม่ที่ขัดข้องครับ คือจุดเริ่มต้นทำงานของมันแรงดันสูงเกินไป 220 โวลต์ไม่สามารถสตาร์ทให้มันทำงานได้ แต่เราจะสตาร์ทมันได้โดยการใช้แสงครับ แสงกระตุ้นการเกิด ionization สวิตช์ไฟอยู่ข้างฝานะครับ อย่างที่เห็น เดี๋ยวผมจะกดสวิตช์นะครับ เสร็จแล้ว ผมจะยิง starter ด้วยไฟฉาย ด้ามนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ โอ้โอ้โอ้วางบนหนังสือพิมพ์มีนางแบบหน้าตาจิ้มลิ้มนะครับ เป็นไฟฉาย LED กำลังสูงนะครับ สูงกว่าอันเล็กที่ผมใช้ถ่ายทำอยู่ขณะนี้ เอาละนะครับ ผมจะกดสวิตช์ไฟนะครับ คุณจะพบว่า starter ไม่ทำงาน แต่เมื่อผมยิงไฟฉายเข้าไป 1 ยังไม่ติดนะครับ 2 ติดแล้วครับ นี่ครับ การเริ่มต้นการทำงานของ starter โดยการใช้แสง เป็นตัวจุดการ ionization ใน starter starter สามารถเริ่มทำงานได้ ดู starter ตัวนี้ชัดๆนะครับ ใกล้ๆไม่แน่ใจว่าโฟกัสเห็นชัดหรือเปล่า มันเป็น starter ตัวใหม่ครับ ที่มันน่าจะตกสเปคครับ ก็นำมาทดลองฟิสิกส์อะไรให้ได้ความรู้กันไปได้เล็กๆน้อยๆนะครับ บ้านใครมี starter ซึ่งเปิดแล้วไม่ยอมติด ตั้งนานรอนานๆกว่าจะติด ลองเอาไฟฉายส่องดูนะครับ มันอาจจะติดปิ้งขึ้นมาเลยก็ได้ ทดลองเล่นที่บ้านนะครับ สนุกสนุกครับ เป็นความรู้ทางฟิสิกส์เล็กๆน้อยๆสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ